สวัสดีครับ มาตอบคอมเมนต์นะครับ อาจารย์ที่ว่าถามมาว่าคีย์ในที่แซ็กโซโฟนเนี่ยเป่าใส่หมอลำนะครับ ผมกับ แนะนำว่า มันสิมีอยู่7คีย์นะครับ ก็คือคีย์F minor G minor A minor B minor C minor D minor แล้วก็ E minor นะครับที่เป่าแนวหมอลำนะครับ ผมสิเป่าให้ฟังพอสังเขปนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เริ่มจากคีย์ F minor นะครับ C flat นะ C flat สิเริ่มเสียงเล่นะครับ เล่นะครับฟาซอนลาโดนะครับ แล้วก็กดออกเทปนะครับทางหลังแล้วก็ เล่นะครับ ฟาซอนลาโดคือเก่านะครับก็สิมีเสียงที่ แฝงเข้ามานะครับ เป็นลูกเล่นก็คือเสียงมีนะครับ เดี๋ยวผมสิเป่าให้ฟังนะครับ ขออนุญาตเปิดซาวด์จังหน่อยนะครับ ต่อไปก็เป็นคีย์ G minor นะครับ เริ่มเสียงมีนะครับ ในแซ็กโซโฟนเริ่มเสียงมีนะครับ ผมเป่าให้ฟัง พอเป็นสังเขปเล็กๆน้อยๆนะครับ ต่อไปก็เป็น A minor นะครับ A minor เริ่มฟาชาร์ปนะครับ ต่อไปเป็นคีย์ B minor นะครับเริ่มซอล sharp นะครับ มีเร sharp นะครับซอล sharp ที่ E flat เร sharp ฟา sharp นะครับ ต่อไปเป็นคีย์ C minor นะครับ3แฟลตนะครับ สิเล่นใน โน้ตตรงๆของ แซ็กโซโฟนเลยนะครับก็คือใส่โดเรมีธรรมดาเลยนะครับ ลาโดเรมีนะครับเริ่มเสียงลานะครับ ครับต่อไปเป็นคีย์ D minor นะครับเริ่มเสียงที่นะครับ ครับต่อไปสุดท้ายนะครับคีย์ E minor นะครับ เริ่มเสียง E flat นะครับปล่อยเบิดเลยนะครับ เริ่มที่เสียงปล่อยเบิดนะครับก็มีเสียง E flat มี ฟา sharp นะครับก็สิมีซอน sharp เสียงทีแล้วก็ E flat นะครับ ครับก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์นะครับบ่น้อยก็หลายนะครับหัดไปเรื่อยๆครับมันบ่แม่นว่าเป่ามือหนึ่งมือเดียวมันสิได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับคันมักก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปแบบสอนเป็นโน้ตคีย์เพลงแยกคีย์ออกมานะครับ จะยกตัวอย่างเช่นคีย์ G ก็เริ่มเสียงมีเดี๋ยวสอนไล่สเกลทีละสเกลนะครับติดตาม ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ